ทีนี้เป็นพระอนาคามี บอกอยู่มันจะมี อยู่ด้วยกัน5ระดับเทียบกับชั้นพรหม ทีนี้ก็จะของยากขึ้นไปแล้ว ส่วนใหญ่จะติดกันอยู่แค่อนาคามีขั้นต้นๆเพราะว่า มันสบายแล้วไอ้ความทุกข์ที่เคยมีแบบแต่ก่อนมันไม่มีแล้ว มันเบาบางลงไปเยอะแล้วนี่ ไม่ความเป็นเปรตนรกอสุรกายมันหายไปแล้วใช่ไหม ความทุกข์มันก็น้อยลงไปมากเลย และ ไม่โกรธใครอีกแล้วไม่โกรธใครหมดไอ้ตัวกามราคะที่มันยังทำให้เราร้อนรนอีก มันก็ติดสุขอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วมันก็ติดฌานอยู่นะเพราะเราชำนาญสมาธิเป็นเรื่องธรรมดามาก ไม่ต้องนั่งสมาธิจิตมันก็ดิ่งเข้าสมาธิอยู่แล้วเพราะนิวรณ์มันน้อย พอมันติดอยู่แค่สมาธิแค่นั้นนะ มันก็ติดอยู่ในความสุขแค่ฌานสมาธิเราสังเกตดีๆนะ